สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่านเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ดงอยู่ป่าพี่น้อง บ่แม่นดงดอกพี่น้องอยู่โคกเนาะ เป้าหมายว่าสิเข้าดงแต่บ่ได้เข้าพี่น้อง ได้มาโคกแทนโคกได้เนาะนี่ มาตัดอ้อยแหละพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดดอกมื้อนี้ มาก็เฮ็ดบนอยู่บนนอนแหละพี่น้อง บ่ทันได้ลงมือ มื้ออื่นพุ่นละสิ ลงมือเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย นี่ไปหาไม้มาเฮ็ดบนอยู่บนนอนพี่น้อง มาเบิ่งบอนอ้อยสิตัดมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มาหาไม้ก็เลยล่วงเข้ามาเบิ่งอ้อยเลย นี่บ่เป็นอ้อยเจ้าของนะพี่น้องเอ้ย มารับจ้างตัดอ้อยพี่น้อง เพิ่นจ้างเป็นมัดพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งลาวนี่เพิ่นสิจ้างกัน มัดหนึ่งห้าร้อยกีบพี่น้อง มัดหนึ่งห้าร้อยกีบนี่เป็นเงินไทยนี่สิประมาณ สองร้อยห้าสิบสตางค์ได้พี่น้อง สิบ่ฮอดบาทดอกพี่น้องเอ้ย สิบ่ฮอดบาท ถ้าบาทหนึ่งอยู่ทางอัน บาทหนึ่งบาทหนึ่งฝั่งไทยนี่สิเป็น เป็นเงินลาวเราสิเป็นประมาณพันกีบหรือว่าพันห้าแหละพี่น้องเอ้ย พันห้าร้อยกีบ อันนี้มัดห้าร้อยกีบพี่น้องก็แสดงว่า ตีคร่าวๆให้พี่น้องเลยเนาะ ประมาณสองร้อยห้าสิบสตางค์แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ อ้อยที่สิตัดมืออื่นนี่ เพิ่นจ้างเป็นมัดเป็นเม็ดเพิ่นบ่จ้าง แต่เก่าบ่นั้นเคยจ้างอันเคยอันเคยตั้น เคยอันตัดเป็นเม็ดพี่น้องเอ้ยเคยตัดเป็นเม็ด นี่ก็ตัดเป็นมัด เป็นมัดนี่บ่นั้นก็ บ่อยากถนัดปานใดพี่น้องแต่เก่านี่เคยตัดเป็นเม็ดพี่น้อง มาตัดอ้อยก็มาไกลเลยพี่น้องห่างจากบ้านจักกิโลก็เลยเคย หกสิบบ่ หกสิบเจ็ดสิบกิโลเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณหกเจ็ดสิบกิโลแหละประมาณว่า เอารถตอกๆแหละมาพี่น้องรถไถแหละ มาสำรวจเบื้องอ้อยแล้วก็เอาไม้เลย โอ้ แหละพี่น้องไทยพี่น้องเบื้อง วันนั้นเคยบอกพี่น้องไปหลายคลิปแล้วเนาะว่า ถ้าบ่มีสัญญาณนี่ วันนั้นนี่สิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่นั้นก็โชคดีพี่น้อง เข้ามานี่มันก็มีสัญญาณดีพี่น้องเอ้ย สี่จี ถ้า สี่จี เฮาก็ลงคลิปได้ก็ สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย และพี่น้องพาพี่น้อง เลาะโคกมื้อนี้ บ่แม่นดงพี่น้องเอ้ย เป้าหมายว่าสิได้ไปดงก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่า อ้อยเพิ่นอยู่อันดินโคก สิมาหาบ่อนนั้น โอ้มีเห็ดกล้วยเนาะ อ้อยเพิ่นนี่หลายอ้อยเพิ่นนี่จักไรก็เคย
จักยังถามละ โลยแล้วเรียน เรียน เรียนเล่าว่าอะไรเป็นโอ้ย
โอ้ แม่นแหละ แม่นอ้อยเราเบิด เจ้าหนึงนี่ก็สิประมาณ มีหลายไร่อยู่พี่น้องเอ้ยเป็นเจ้าเนาะ อ้อยนี่หลายพี่น้องแต่ว่าหลายเจ้าเนาะ หลายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นสวนยางมาทางนี้ มื้อนี้บ่อนั้นพาพี่น้อง มาสูดอากาศธรรมชาติเนาะแต่ว่าบ่อนั้นนี่ มาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยมาตัดอ้อยเฮ็ดงานนี่แหละ บ่แม่นอ้อยเจ้าของดอก
เรียนยางเขา
เออ กลับคืนบ่
โอ้โหไม่
ไปสนกลับคืนไปหาไม้ แหละพี่น้อง ไม้เขาก็ได้มาแล้วพี่น้อง เอามาสี่ลักพี่น้องเพราะว่า นอนอยู่เฮือนรถพี่น้อง นี่ลักหนึ่งเลย ข้างนั้นลักหนึ่ง เป็นสี่ลักพี่น้อง
ข้าวโพด
จักหน้าผ้าหน่อย กำลังมา กำลังเตรียม ตอนนี้กำลังเตรียมมัน หมดอยู่บนนอนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ซุมน้องนินน้องนุ้ยอยู่มาพี่น้อง หลายครอบครัวอยู่พี่น้องเอ้ยมานี่ ก็มีแต่พี่น้องเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาก็ โอ้ น้องนุ้ยมาตัด
สบายดีป่าลุง
<laughs> เขามานอนดงนอนป่าพี่น้องเอ้ย
ไม่เข้าใจแม่ สบายดีพี่น้อง
<laughs> กำลังเงิน สนสว่าเดียวพี่น้องเฮ็ด
บ่ละบ่มีไม่
บนอยู่บนนอนนี่แหละยังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกดอกพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิประมาณสองโมงแหละมาฮอดตอน
ไปหาไม่หายังน้ำปัดเครือไปก่อนเลยนี่ไปหาพื้นนะ
บนไผ่ขุดเตาห้างเอาพี่น้องเพราะว่ามันล้มเนาะ มันล้มขุดบังล้ม น้องดวงดีก็ ปลาโรงเรียนมานั่นบัดนี้เข้ามาดง แม่เพิ่น ดวงดี
ไปป่าลุง
มาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยรถประมาณหกเจ็ดคันพุ่นแหละรถ มารถไถแหละ พี่น้องใช้นั่นอยู่ตัดไม้ใหม่พี่น้องเอ้ย ตัดไม้ใหม่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เออ เอาหั่นไปแล้วเฮ็ด ไม่เครือบ่เฮ็ดนะ แหละพี่น้องเอ้ย มาดงมาป่า นี่เรียบร้อยบนอยู่บนนอนเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้องซ้ายขึ้นเป็น <laughs> นอนทดลองมือแล้ว <laughs> เรียบร้อยมานอนอยู่มาดงมาป่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แต่จริงนี่เทียงก็มีพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่กล้าขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่กล้าขึ้นเฮาก็เลยเฮ็ดนอนอยู่รถนี่แหละพี่น้องเพราะว่า เฮาก็มานอนอยู่นี่กับน้องชายสองคนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผู้ที่สองผู้ล้มสองคนนะอันนี้
เอาเลย
ไว้หน้ารถก็ได้
เขาโจมไปไว้นั่น
เออเออ เออแม่นแล้วเนาะ เด้ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งของลูกสาว โอ้ คนละเคยยังบ่แล้วอยู่
เจ้าที่เอาบ่ ฮัลโหล
นอนดงนอนป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
เจ๊ เจ๊บ่นี่
เออกระเจ้แล้วเบอร์เจ้แล้ว
<laughs>
บ่แม่นได้นุ้ยเอ้ย
แน่ นี่ว่าได้
โอ้ไปรถเล่นบ้างไหม บ่แม่นแล้วแปดห้าปฏิบ่แม่นเราเอาบ่แม่นได้บ่แม่นได้เราเอา
เบิดเกิดละล่าแล้วสิ
โทรมาอีกไป แม่นบ่
<laughs> ยังบ่จักว่านอนอยู่ติ ซับภาค ซับภาคนอน ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มาอยู่อยู่ทางนั้นก็มีอีกได้พี่น้องหลายหลายคันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาแค่ยางออกมาให้แม่น้องเกิ้ลแน่ได้บ่เจ๊เอ้ย
สองสามคัน
นี่แค่ยางบ่มีอันมุงบาทนี่
อีหยังนี่เป็นได้ไรบ่ให้นอนบ่ว่า
เทียงนี่ให้ขึ้นนอนได้บ่
เถียงก็มีอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่กล้าขึ้นพี่น้อง ถ้าเพิ่นให้ขึ้นก็สิได้ขึ้นแหล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
นอนรถ
ขึ้นนอนโลกก็ได้บ่วะนี่เออ เจ้าของเพิ่นอนุญาตเฮาขึ้นได้ซะ
ปากเครืออย่าเฮ็ดคุณพระลูกคุณนอน
บ่เขาว่าเจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้วขึ้นได้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เออ สิ สิบ่กล้าขึ้นแล้วว่าคันแม่นตอนเพิ่นบ่อนุญาตเนาะ บัดนี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าอัน หัวหน้าไปขอนำเพิ่นก็เฮาขึ้นนอนพุ่นบาดนี้ เจ้าของเพิ่นนั่นอนุญาตให้แล้วพี่น้องเพราะว่าหัวหน้า อันผู้จ้างเขาตัดอ้อยนี่เพิ่นก็อนุญาตให้เฮาก็ขึ้นนอนได้บาดนี้พี่น้องตอนแรกก็ว่าสิได้นอน อันนั้นแต่ว่าเฮาก็สินอนรถคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่นอนก็ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มา นอนดงนอนป่าจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เด้อ้อยก็สิประมาณจะพุ่นเลยพี่น้อง เด้ อันนี้บ่ได้ตัดพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นคนละเจ้าของพี่น้องเอ้ยคนละอันนั้น พี่มีแต่ว่าแปลงนี่แหละพี่น้องสิได้ตัดมื้ออื่นนี่
นอนอยู่เทียงโพ้นบ่มียุงดอก นอนมุ้ยมุ้ยน่ะ แค่โตมอนมุ้ยมุ้ย ว่ามาลิ
ไปเบิ่งทางเทิงเทียงก่อนพี่น้องเพราะว่า มันนอนเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้ อ่าโตเถียงหลังนี้รับได้ฮอดยี่สิบคนพุ่นสามสิบคนพุ่น
เขาเขาสิเอาหัวไปทางนั้นเอาตีไปทางนี้ได้บ่
ตีลังกานอนรถบาดนี้ โอ้แม่นุ่ยเอาเสื้อมาอีก อื้อหือเด้งเสื้อข้างแน่เนาะ โอ้เด้งเสื้อข้างแน่วะ
คนปุ่นบ่อยากนอนดอกกันนั่น
โอ้สาดก็สาดบ่ง่ายเนาะ มาตั้งแคมป์หลายมื้อพี่น้องบ่ง่ายละ คันแม่น อยู่ดีมีแฮงคันแม่นได้ คันแม่นได้ตัดอัน อ้อย เป็นปกติก็แต่เก่าอยู่เป็นเดือนพี่น้องบ่นั้นก็อยากอยู่เป็นเดือนแล้วเพราะว่า เพราะว่าเฮาขนเครื่องมานี่ก็แบบ ทั้งข้าวทั้ง หม้อนึ่งหม้อแกงพี่น้องฮุบมานอนอยู่ดงอยู่ป่า ห่างจากบ้านมานี่โอ้ยหลายกิโลเลยเด้อพี่น้องเอ้ยหลายกิโลเลย มันหลายมันบ่แม่นบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ บ้านเฮาบ่มีบ่อนตัดอ้อยพี่น้องก็เลยได้มาพี่ นี่พี่น้องเอ้ยย้อนบ่ย้อนว่าบ่มีเงินมีคำแหละ ไก่เฮาอะไรก็ได้มาพี่น้องเอ้ยป่าก็ได้นอนนี่แหละ ดียังมีเถียงพี่น้องยังมีเถียงเขาเจ้าให้นอนเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นก็ เพิ่นก็ครอบแล้วแหละพี่น้องครอบหัวหน้านั่นครอบเจ้าของเถียง มาแล้วพี่น้อง อยู่นี่ก็มีสัญญาณจบเจือพี่น้องก็โชคดีอีหลีพี่น้อง แต่เก่าบ่นั้นไปหาตัดอ้อยบ่มีสัญญาณเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาหม้องนี้นี่ มีสัญญาณก็ถือว่าอำนวยความสะดวก ให้บ่นั้นได้ลงคลิปเนาะพี่น้องลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นั่นแหละพี่น้องเอ้ย รีวิวเถียงให้เบิ่งเลยพี่น้อง <laughs> บ่อนสินอน โอ้น้องนุ้ยเอาเสื้อมาคือยังบ่ปูอยู่นุ้ยเสื้อ นุ้ย เสื้อโตคือยังบ่ปูอยู่ ถาสาดบ่ บ่ได้เอาเสื้อมาดอกวันนั้นพี่น้องเอาแต่อันนั้น สาดมาแล้วจ้ะ นี่นอนอยู่ล่างกับน้องชายรถไถนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นอนอยู่รถไถแล้ว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง และคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง วิธีการเฮามาป่าเทื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิมา จักมื้อจักวันก็ยังบอกบ่ได้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมา ใจแท้ก็อยากอยู่เป็น เป็นเดือนพุ่นละจึงอยากจึงอยากออกไปเทื่อจึงอยากเมื่อเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ว่ามานี่มันก็ไกลพี่น้องเอ้ยค่าน้ำมันก็เบิดหลายเติบ มันหลายกิโลดีเด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ รอบๆสวนอ้อย มันบ่แม่นถิ่นบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ มีหอดงัวหอดหยังพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสบายดี